สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับผมซุปเปอร์ท็อปนะครับ ช่องดอนขามป้อม มื้อนี้สิพามาเก็บผักตบครับ ผักตบที่เราปลูกไว้แล้ว 2-3 เดือนแล้วครับ กำลังออกดอกครับ ฝนตกหน้าฝนพอดี เพิ่นสิมักออกดอกช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ครับ กำลังใหญ่ ดอกผักตบครับ เฮาสิเก็บประมาณดอกประมาณนี้นะครับ อวบๆ อันนี้ถือว่าพอดีครับ อวบๆ เลยครับนี่ เก็บดอก จากเขาปลูกไปแล้ว 3 เดือน เราก็มาเก็บผลผลิตครับ เพิ่นก็สั่งไว้เต็มหนึ่งอยู่ครับ ก็มันออกบ่พอ ออกบ่ทันเพิ่นครับ เพิ่นสั่งไว้หลายเจ้า คันเฮาเก็บบ่ทันมันก็สิบานครับ บานจั่งซี้มันก็สิแก่ไป เฮาก็สิบ่เอามันครับ ก็ให้เขาออกเม็ด เพิ่นก็สิหล่นไปข้างล่าง มันก็สิเป็นกอใหม่ขึ้นมาครับ เผลอแป๊บเดียวครับ เพิ่นก็สิออกดอก เฮาก็สิเก็บบ่ทัน ตั๊กแตนเพิ่นก็มาลักกินดอกหมดแล้วครับ ผสมพันธุ์กันหลายคู่ เก็บ ตั๊กแตนก็มากินดอก กินจนหมดครับผม อันนี้เฮาก็เก็บบ่ได้เนาะ บ่ได้มาเบิ่ง 3-4 มื้อ ฝนตกใส่มันออกดอกหมด นี่ตั๊กแตนก็กินไปนำ ตั๊กแตนก็กิน คนก็กิน แบ่งกันไปครับผม นี่ยอดอวบๆ เลยครับ อันคันเป็นแบบนี้ครับ สีเขียวอ่อนๆ นี่ เพิ่นบ่ทันได้แก่ปานใดเนาะ ยังอ่อนอยู่ อีกจักมื้อหนึ่งครับ สิพอดี มันตึงๆ กันนะ อันนี้ก็ยังอ่อนอยู่ครับ แต่มันก็พอได้อยู่ครับ คันเฮาบ่เก็บไป ตั๊กแตนก็สิมากินก่อน เฮาก็เก็บไป อันนี้ก็เอาอีก นี่ครับ คันสิบ่เก็บไว้มื้อหนึ่งมันก็สิออกดอกเลยครับ มันสิแก่ก่อน ก็ฟ้าวเก็บเอา ฝนตกใส่เพิ่นก็สิงามครับ งาม มันก็สิออกดอกใหญ่ ดอกอวบๆ เลยครับ ผักตบปอดครับ แต่บ้านผมเรียกว่าผักตบปอด มันคนละอย่างกับผักตบชวานะครับ ลางคนก็ว่าอันเดียวกัน มันบ่แม่นครับ มันคนละอย่างกัน นี่เห็นบ่ครับ ตั๊กแตนมากิน เพิ่นก็มาไข่ไว้นี่ เห็นบ่ ไข่ไว้นี่ครับ เพิ่นก็สิออกลูกน้อยๆ มา กินใบกินดอกต่อครับ ปกติตั๊กแตนมันสิไปไข่อยู่ดิน อันนี้เพิ่นไข่ฝังไว้อยู่ในดอก นี่ครับ ตัวน้อยเพิ่นก็สิกินใบหมด นี่ครับ ตั๊กแตนตัวน้อยเพิ่น นี่ลูกเพิ่น เพิ่นไข่ถิ่มไว้ในดอกมันครับ ออกแป๊บเดียวเพิ่นก็ฟักโตแล้ว ออกฟักโตมาแล้วเพิ่นก็มากินใบ กินใบมัน อยู่นี่คือเฮาบ่ได้ฉีดยาครับ ธรรมชาติ บ่ใส่ยาครับ บ่ฆ่ายาก็ นี่ครับ ดอกอวบๆ ใหญ่ๆ เลย มาเบิ่งท่านออกดอก ออกสีม่วงหมดครับ